สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบ calling system นะคะ เป็นตัวระบบเรียก supervisor ใช้สำหรับในโรงงานนะคะ ประกอบไปด้วยหน้าจอนะคะ ดูสถานะของเครื่องหรือพนักงานที่ขอความช่วยเหลือนะคะ ต่อมานะคะ อีกอันหนึงก็จะเป็นตัว walkie talkie นะคะ ที่ต่อ extension มาจากตัวจอนะคะ มันจะส่งสัญญาณ push notification แจ้งว่าเครื่องไหนมีปัญหาหรือพนักงานตรงจุดไหนมีปัญหานะคะ ต่อมานะคะจะเป็น walkie talkie ทั่วไปนะคะที่ใช้ในโรงงานนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่เอาไว้พก ซึ่งสามารถใช้สื่อสารได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะ push notification มาที่เครื่องนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะจำลองสถานการณ์สมมุตินะคะว่า machine นะคะ เครื่องที่ ยี่สิบห้า มีปัญหานะคะ เราจะกดเรียกค่ะ
Five. Machine emergency call. Machine emergency call.
จะเห็นได้ว่าพอเรากดเรียกนะคะ มันจะโชว์ที่หน้าจอนะคะ แล้วจะแจ้งไปที่ตัว walkie talkie ด้วยนะคะ อันนี้นะคะสมมติเป็นเจ้าหน้าที่ข้างนอกพกไว้นะคะ เจ้าหน้าที่ที่ตรงส่วน control นะคะ สามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ข้างนอกได้ด้วยค่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อย
โอเคครับ เครื่องที่ยี่สิบห้านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าสะดวกมากเลยนะคะ สามารถลดจำนวนพนักงานในโรงงานได้นะคะ โดยการมีปุ่มขอความช่วยเหลือค่ะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ